Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำท่านผู้ชมวิธีการตัดท่อ PVC นะครับ ด้วยกรรไกรตัดท่อ PVC นะครับท่านผู้ชมนะครับหลายๆท่านนะครับ อาจจะยัง ใช้ไม่ถูกต้องนะครับ ในการตัดท่อ PVC นะครับ การตัดท่อ PVC นะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะตัดนะครับแบบนี้นะครับ กดนะครับท่อ PVC นะครับ ตัดแบบนี้นะครับ ซึ่งการตัด แบบนี้นะครับ มันไม่ ถูกวิธีนะครับในการตัดนะครับผมซึ่ง จะทำให้ตัวท่อ PVC ตัวนี้นะครับ มันผิดรูปนะครับ เพราะว่าแรงกดนะครับจะทำให้ตัวท่อ ผิดรูปไปนะครับ เวลาเรานำไปต่อนะครับ ท่อตัวนี้นะครับอาจจะทำให้น้ำรั่วซึมได้นะครับผม การตัดที่ถูกวิธีนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนะครับ ตัดนะครับลงมานะครับ นี่นะครับให้ ใบนะครับ ฟันมีดนะครับ จิกลงไปในเนื้อท่อ PVC นะครับ นิดนึงนะครับ แบบนี้แล้วทำการ บิดนะครับ นี่นะครับ บิดแบบนี้ตัวท่อ PVC ของเรานะครับ จะ ยังกลมได้รูปเหมือนเดิมนะครับ ไม่เสียทรงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดลงไปจนสุดนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันเสียทรงแล้วนะครับ เห็นไหมท่อ PVC ของเรานะครับ บี้ลงไปแล้วนะครับ การตัดที่ถูกต้องก็ คือแบบนี้นะครับ กดลงไปนะครับ ให้ใบมีดกดไปที่ตัวท่อ PVC นะครับ นิดนึง แล้วทำการหมุนนะครับ หมุนนะครับ หมุนหมุนหมุนนะครับ นี่นะครับ ตัวท่อ PVC ของเรานะครับ จะไม่เสียรูปทรงนะครับ ก็การตัดที่ถูกวิธีนะครับ ก็ต้องตัดแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราตัดแบบนี้มันก็ได้นะครับ แต่ ท่อเห็นไหมมันจะกดลงไปนะครับ มันจะเสียรูปทรงทันทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ หลายๆท่านนะครับ ใช้เครื่องมือนะครับ อาจจะยังไม่ถูกวิธีนะครับ ผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ